หมูเยี่ยมมียักษ์ นั่นนะม่วงบุวิโทนที่ขี้ดินกันมันนะ บุขาดได้ทุกคนเอ้ยเหยียบแล้วมียักษ์ ระดับ3ซอกมันค้นนะ ขั้นจะขั้นใหญ่มันค้น ผิดหวังอีกแล้ว อ่ะสบายดีและสวัสดีทุกคน ลงมาตะป้าก็เฮาก็แหวไหนี่ทุกคน แหวไหพักผ่อนทุกคนก็เดี๋ยวนี้ก็เวลา3 โมงแล้วโอ้ยขนาดไปได้3 คืน 3 มื้อ 3 คืนทุกคนได้แล่น2โตก็เหาะ ไปนำมานั้นละ นกหนูปูปี้ ก็พอได้กินบ่ได้จำแจ้วสุดนี้ทุกคน <laughs> ก็ ใครได้ แต่ว่า มานกับมานแบบ ไปกินข้าวป้ากับว่าแม่นนะทุกคน บ่ได้มาฮอดครอบครัวซ้ำ <laughs> มันได้ก็กินอยู่พุ่นเลยคนก็4-5 คนเลยเนาะทุกคน นี่ เครื่องเฮาก็ ยังบ่ได้เอาลงตลอดเลยนี่ เฮามากะแดดแล้วทุกคนทางกะบ่ยะปานใดมาไวอยู่ เฮามาพักผ่อนอยู่เถียงนี้สักหน่อยนี่ เฮาพักผ่อนอยู่เถียงนี่ทุกคนเฮากำลังจะไปยามแฮวเดี๋ยวนี้ทุกคน ไปยามแฮวหมู่ป่าเฮ็ดข้าวที่แล้ว เนี่ยหลังจากย้ายอยู่บ่อนอัน นั้นเด้บ่อนมันถือข้าวที่แล้วนะ เฮามาใส่อยู่นี่แฮว4หลัง ก็บ่ได้ยามตั้งแต่เฮ็ดแล้วบ่ได้ยามเลยได้5 6 7มื้อแล้ว แต่ว่าตอนมันเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยอาจจะบ่ถือ นะ ก็มันกึ้นมันมุดแล้วเดี๋ยวนี้นะกึ้นมันหายแล้วบางเทื่อมันถือ เฮากำลังสิไปนี่ทุกคนไปยามมึงแฮว รอมึงเถอะมันสิมานบ่ ไปก่อน ลันบ่ยากตัวนี้นะเกตหาดเนาะไม้เกตหาดซ้ำเดี๋ยวกลางก่อน ยังอีกสองหลังอยู่ปุ๊หลังนั้นก็มีลันซ้ำยังอีกสองหลังอยู่ปุ๊ เดี๋ยวกลางก่อนทุกคน เฮายามอยู่นี่กินนี่นะ แล้วเฮามาเฮ็ดอยู่พี่สองหลัง เฮาทางนี้ เฮาทางนี้สองหลัง ทั้งหมดสี่หลังนะล้านหลังหนึ่ง โอ้โหน่ามากอะ ไปเบิ่งก่อนทุกคนไปเบิ่งสองหลังอยู่นี่ก่อน เห็นห้อยมาแล้วเห็นห้อยมาแล้วทุกคน ห้อยหมูมาแล้ว นี่ บักใหญ่เลย ไปเชิงเหวอยู่ไปเชิงเหวแล้ว ชมเบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อน หมูมาแล้วหมูมาแล้ว หมูตัวเดียว โอ้ยเหยียบเปิดกว่า หมูเหยียบแล้วนี่นะฮะนะ หมูเหยียบมียักษ์ พันเหวอ่อน โอ้ยเสียดายดิ เฮาคิดแล้วว่าถือโลดเหยียบโลดบัดนี้คันเหี่ยวนะทุกคนเอ้ยหนนะบัดมันไปได้นะนะเป็นอันนี้นะ มองบ่วิดฮอนดินนะมองบ่วิดฮอนที่ขี้ดินซะมันนะ นะมันเฮ็ดมุนมันนี่ นี่ ห้อยมันนะ เปิดไม้จนแท้ เสียดายดีอ่อนแล้วนะ โอ้เหยียบเฮ้เหยียบแต่เหยียบอะไร บ่คาดได้ทุกคนเอ้ยเหยียบแล้วมียักษ์ ระดับ3ซอก เหี่ยวไม่ไหม้ขั้นเหี่ยวมันค้นนี่สิให้เบิ่ง โอ้โจสามมาดิ เฮ้ยขนาดหมูนี่แล่นกับพื้นนี่ เหยียบนี่นี่ ชาติห้วยยาวซ้ำ เอาถือแต่แท้ถือแต่แท้ ลักแหวนี่มันขนนะทุกคน นี่ มันขนทนะ ขั้นจะขั้นใหญ่ค่ะมันขน สีเนื้อแล้วแบบนี้นะสีแล้ว ขั้นแหวขนทุกคน เละลอยโพด เหยียบเต็มเต็มเลยมียักษ์ ขั้นเหี่ยว ขั้นเหี่ยวขน นะ คันมันขน ดินลมพด เฮาจะมาจอบมาทุกคนเลยเฮาว่าอ่านว่าถือแล้วหมูนะกินเต็มหมดแล้วนี่ เมยเจอเลยบานนี้ กูจักลายเลย อย่าเมื่อละแหวก็เหยียบหลังนึง อ่อนคอเลยหมูนะ คันหมูน้อยยังไงเด้หมูบักลึกนึงห้อยนะ ขนาดคนนี้ มันไม่ได้น้อยจะได้ห้อยนะนะ ยางมานี่ยางมานี่นี่ นี่ ยางมากับความนี่ก็เหยียบเลยนี่นะทุกคนเหยียบเต็มเลย นี่ เปื้อไม้จนแตะนะเลืองมันใหญ่นะ เปื้อไม้จนแตะนี่ ขณะเหวนะ ร้านพ่อตวิดดินนะเอากับผืนมันยักนะคันเหวมันขนทุกคนนะมันขนนี่ มันโยมลงมันขนไม่ไหม้ นี่ มันก็ดีนะทุกคนนะนี่ มันดีนแห้งเติบเลยนี่ มันดีนนี่ ไม่เป็นจุกลูกพี่เหยียบเต็มเลยหมูนะ เหยียบเต็มเลย หรือจะเป็นอันนี้นะ พอแต่ยอดน้อยเดียวนะขนาดสายเหี่ยวนะเอาเพื่อมันยักนี่นะเห็นซ้ำนี้นะยักหน้าหมูนี่นะ นะที่ต้มแข็งมันนะ นี่ ที่ต้มแข็งมันทะลุนะ มันดินน้อยเดียวนึง เอาเฮ็ดจะทางมันคักมาคักนี่ เราเห็นมันรุดอยู่แต่พวกหมูนะขึ้นว่าอาทื่อแล้วว่ะ มันมาเป็นในนี้คน อ่อนเลย เราจอบมาแต่บนนึกว่ามันเรียบร้อยแล้ว เสียดายดิลงมาแต่ป่า ชุดนั้นคนเอาบัดชุดนี้ผัดพลาดทุกคน บัดชุดนี้ผัดเยียบมียักษ์ย้อนคันเหว ขนเจ้าคันเหวขนขนาดนะมันขนนี่ธรรมดามันตั้งที่ผู้คันเหวนะ คันไม่แค่ใกล้ข้างแน่เลย นี่ สายเหวในพันผ้าจำนะโอ้ยคันทื่อนะบ่อยู่บ่ยานจังดี เมื่อไร เฮาสิกลางก็กลางบ่ได้บัดนี้นะบ่มีผาเฮ็ดคันไม้ เดี๋ยวมื้ออื่นได้ก็มาก็ทำไม้เฮ็ดไม้ทุกคน ผิดหวังอีกแล้วไปผู้หมู่ ไป ยังมีลุ้นอยู่เหวสามหลางทั้งนั้นทุกคน มันอาจจะเหยียบอีก แต่ตัวนี้เนี่ยพลาดแล้วหึงมันจากมานี่นะหึง เหยียบเต็มๆแล้วนะเห็นบ่ เหยียบพักเหยียบแหน่เหยียบลงไปนะไม้เป็นนี่จนเงงนะ แล้วก็แลนนี่ แลนไปพวก เดี๋ยวมากลางไม้ทุกคนเอาปลานี่ก่อน เห็นแก้ง่ายทุกคนเอ้ยซักอย่ามันซักมันฆ่าหาไม้เหรอซักนะ มันฆ่าหาไม้แล้วเฮาว่าอยู่ดอกเวลาดินมันอ่อนมันโยบลงนะโยบลงไปหลายนะมันลันพอแต่วิดดินบ่ได้วิดดินเลยนะแต่หมูเนี่ยดิน นะ รอก่อนหน้าทุกคนนะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้าฟ้าใหม่ไปแล้ว โชคนี่ช่วยเด้อ คนเอาไปแล้วมันช่วยแล้วนะเรื่องหมูนี่เห็นบ่เยียบก็เป็นอันนี้ เดี๋ยวรอบางนี้ทุกคน มันจะเฮิงอะไรมันจึงหมานนี่มันเป็นอันนี้แล้วนะ บ่จักแนวสิเว้าเลย เดี๋ยวออกก่อน เฮามาแล้วเฮาเห็นมันรุดอยู่นี่ก่อนทุกคน เห็นมันรุดอยู่นี่ที่ เฮาคิดว่าทื่อแล้ววะ ปั๊บรถเฮาเฮ็ดใส่ทางมันคักบ่คักๆ มันรุดแถวนี้ บ่จักแนวสิเว้าบ่จักแนวสิว่า ขี้ช่วยจับเจอเลย เย็บแล้วก็คันแหวถอน คันแหวล่า คันแหวน่ะไม้อยู่ดินเจิ้นทุกคน เขาเอาไปกินตัวก่อน บัดตัวนี้พัดเย็บไปเป็นอันนี้ แล้วปีนี้ ชมมึงทุกคนมันละหึงเลยจังได้ จักแนว จักลายแล้ว ลงมาตะพูฉันสบายเพิ่นแล้ว ใหญ่หมู่นะสามโซ่บ่อยู่จิดิ ยังแหวหลังนึงอยู่ปุ๊ เฮาสิไปยาม มาทุกคน เดี๋ยวเฮายาม แหวหลังเดียวนี่เฮ็ดกับบ่าวทำนี่ก่อน อยู่นี่อยู่เหนือนี่ ก็บ่ถือแล้วตัวนั้นนะทุกคน มันมียักษ์แล้ว เสียดายทุกคนเอ้ย มีแต่เรื่องเศร้าๆเหงาๆเดี๋ยวนี้จักเป็นอะไร เมื่อหันคันหักคันโยม คันเฮาก็เฮ็ดนี่ก็มันหักคนเอาเองทุกคน จักสิเฮ็ดใด ถือแล้วก็หมู่เอาไปกิน โอ้บ่จักหลายเลย ก็ฟังๆไปทุกคน ยังหึงอยู่วันเวลาก็ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อน เฮาไปเบิ่งกัน ตัวเฮ็ดกับพันธรรมนี่ก่อน มันมาอยู่ว่าทางนี้หมูนะ ก็ห่างกันเติบด้วยคนประมาณ200กว่าเมตร มีห้อยมาอยู่บ่ เอาไปเบิ่งก่อนเถอะมันมา ขึ้นป่าก็สนุกสนานเติบคน พอจะได้กิน ม่วน เดี๋ยวอีกจัก 3-4 มื้อจึงไปอีก บ่เห็นห้อยผ่านมาในทางนี้นะ มีหลันจำทุกคน บัดคันจะเจอมีหลันจำเฮาบ่ได้เอาไปคือเด้อ บ่อย่ามันทึกขึ้น เฮาสิกางไว้นี่แหละ เพราะว่า บางเทื่อมันมานะ มันยังละมาสวนมันต้นเขาเจ้าอยู่นี่ อยู่นี่มันต้น กลางทิ่มไว้นี่ สามอยทุกคนเอ้ย ยามครบมาละ ยามครบโทนหมด เยียบหลางหนึ่ง มีถือเลย เสียดายอีหลีรอให้แม่นคันแหวบ่โยมเนี่ยโอ้ยทุกคนเรียบร้อยเลย คันแหวมีเด้อนะมันเด้อนะแบบว่ามันค้นนะเฮาซักลงไปแล้วมัน ดินอ่อน ไปคาดได้เป็นไป ฮะสิได้ออกมัน คำนะเฮาก็อิดอ่อนกับมัน การไปป่าเด้ เพิ่นมาบัด แวะยามแมวทุกคน เฮามาไปแวะยามแมว ผัด มียักษ์ซ้ำ ถึงบ่ได้จะได้กินหมูน้องเขาเจ้าเนี่ย ถ้ามันถือนี่แหวนี่สองโตทั้งหมดนี่ ตัวนึงน่ะ คือบอกหั่นแหละ เจ้าของเพิ่นเอาไป ตัวนี้น่ะ มันอยู่แบบหกแด้ ถ้ามันยักนะคือสิได้กินอยู่ บัด บ่ยักซ้ำทุกคน เอาก่อน มือละบาดนะ แสบหูแสบตาจะรับอยู่นอน เสียดายเด้ทุกคน กลับทุกคนมานี่ กลับบ้าน ฉันว่าใส่หมานหมูมันนี่นะตอนแรกไงโอ้ย คักขนาดเลย ขาลงมาพอดี ถือว่าเอาเอ้ยเอาน้องเอาหมูมาเอานะมืดเลยมันนี่นะชั้น9 โมง 10 โมง หมูใหญ่สำนั้นแล้ว เสียดายอีหลี ถ้าบ่เหยียบหรือว่าบ่นั่น ใครเด้ เฮาจะบ่เสียดาย ไปเหยียบแล้วมันบ่ยัก โอ้ เสียดายอีหลีหล่อเลย มันโชว์นะเจ้าของนี่ ขั้นแหวมันนะทุกคน ขั้นแหวมันเยอะคนแล้วนะ มือห่างนะ แต่มันค่าหาไม้เฮาเหรอวะ กลางก้อนเธออยู่อยู่ดอกวะ มาแล้วมันถือดินอ่อน มันก็เลย ขนตำหลัง ขนก็บ่แม่นขนเลย ขนล้มลงเลยแท้ อันนี้ขนพอดี โยะให้หมูลักนะ รู้ซะ ดินทรายเลยนะ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อนะ ฮะ กลับเมือหาลูกหาเมียก่อน โอเค ก็จะล้มเลย โอ้ย ดินทรายรถเจิก โอ้โห มาได้อันนี้ จะได้เจ็บได้นี่ ทุกคน ฮอดเถียงนาบาดนี้ กะ โอ้ย บ่จักแนวสิว่าเลย ขึ้นไปป่าก็พอแต่ได้กินใส่ปากใส่ท้อง กะมายามแฮวหมูก็คือตาเห็นเลย จังมาเสียดายทุกคนเอ้ย เสียดายแฮงอีหลีหลอ มันโซ้ย โซ้ยวันยังค่ำมาแล้ว จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ รอไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันถือ สุดท้ายมันอยู่โต <sighs> นะ บักแดงก็จ้อยจ้อยแล้วนะ มึงดูซะ มันอะนะ หมาหมู่มันเข้าโคบรถ จักสิเฮ็ดแนวเลย อย่าไปป่าก็มันยังจ้อย มีแต่แผลทั้งหมดร่างกายมัน สิกลับเมือนอนบ้านทุกคน มาเบิ่งแฮวพอเป็นอันนี้ทุกคนเลย เสียดาย ฮะ กลับมานอนเฮือนก่อนทุกคน จบคลิป ไปมายามแฮวหมูนี่กะเสียดาย วิดีโอหน้าพบกันใหม่ทุกคน โชคดี สวัสดีและสบายดี